สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้นี่ครับบอลมาปิกนิกกันครับกับพี่ออสพี่อุ้มนะครับนาดาด้วยเดี๋ยวบรรยายดูนะครับนี่ปลาหมึกมาอยู่ริมฝั่งเลย
ได้ ตักได้บ่
ตักหมึกได้ครับ
เออ
ตักหมึกได้แล้ว
เออ
นี่ครับมาดู
มาเลยเลยครับ
อยู่ริมฝั่งเลยนะ
แต่ตักได้ตักได้ที่รออยู่นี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 ่ เออเห็นไหม
<laughs> ตัวใหญ่เลย
โอ้ยลูก
อุ้ย
โอ้ยขอโทษขอโทษ
ตัวใหญ่อะ
ไม่ให้หลุดนะ
โอ้นาดาเตรียมหม้อมาด้วยครับเดี๋ยวตำกับข้าวกันนะ เตรียมหม้อมาแล้วนั่นหรอ ยังไม่ตายเลย
ว้า ว
มาดู
เสียดายไม่ได้เห็นต้นตักเห็นไหม
โอ้เนี่ยครับ
บอลแล้วไม่เตรียมกองเลย
เดี๋ยวบรรยายดูนะว่ามันจะอยู่ริมริมนี่เองเนี่ยข้าวมา
ไปจะเพื่อนอีกสักสองตัว
เดี๋ยวตักปูไปด้วย
นี่
อ่ะ
ว้าวว้าว
ไปไปไปโอเคเดี๋ยวทำอะไรกินกันครับบอลทำน้ำจิ้มมาแล้วนั่นครับพี่อุ้ม นี่พี่ออสพี่ออส นี่ เดี๋ยวก่อไฟครับตรงนั้น นี่ครับอยู่ในถังเลย โอ้ยยังไม่ตายที <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปหาปู ครับยายขึ้นไปอีกนิดนึง น้ำกำลังจะมาครับนั่นข้างหน้าบนครับเขาดักอ้วนด้วยนั่นน่ะ นี่ครับปลาหมึกตายแล้ว พี่ออส พี่อุ้มนาดาก่อไฟแล้วครับ
อ๋อไม่เจอตั้ง
เดี๋ยวเราย่างกันนะ <laughs> ได้แล้วครับหนึ่งย่าง
นี่ไง อันนั้นมันเล็กไปไหมอะตั้งตั้งกระทะ ได้ มันจะติดเหรอ ไอ้ตรงทานอยู่นี่ ตรงทานอยู่นะ ไปแจ็คไปไหน
โอเคครับรอกินนะตัวเดียว นี่ครับเอาเบ็ดมาด้วยครับตกปลานี่ สองอันเลยของนาด้าครับ นี่ของบอล โอเคนะครับเดี๋ยวบอลเดินลงไปดูครับว่ามีอะไรบ้างกลางคืนเนี่ยถ้าได้ปูก็โอเคเลยครับเนี่ยบอลเอาสวิงมา ริมริมครับอาจจะมีปู โอ้ลูกป้าครับอยู่ไหนนั้น ลูกป้าลูกป้าครับ อยู่ว่าไงนี่ นั่นครับ นอนอยู่ ปลาหมอทะเล เจอพี่เป้าครับตัวใหญ่เลย นั่น อู้พี่เป้า อู้ดำปีเลย อู้ดำปีเลย ตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวบอลให้ดูนะ นี่ครับ แค่เอาเข้ามาดูนะครับ ดำดำ ปล่อยปล่อยปล่อยครับ เดี๋ยวพอง นั่นครับบอลคิดว่าปลากระเป๋าตัวนี้มีปัญหานะครับเพราะว่า บอลดูจากตามันนะครับตามันนี่ พอไปอีกแป๊บหนึ่งครับชนก้อนหินอีกแล้ว นี่ครับ เป็นอะไรตัวนี้ ปลาหมึกตัวใหญ่ครับปลาหมึกตัวใหญ่ นั่นน่ะ ไปเร็ว ไปเร็ว ตัวใหญ่ครับ ออกไปนู่นแล้ว อู้ตัวใหญ่มาก ไม่ได้ ไปแล้วครับ ตัวอย่างใหญ่ลุย นี่ครับมันเจอหอยนางรมนะครับเดี๋ยวเอาไปด้วยครับ เนี่ยเอาไปตอกตัวเดียว มีน้ำจิ้มครับ เข้าไปครับ ครับกลางคืนบนสังเกตแล้วนะครับปลาตีนเยอะมากนะเนี่ยครับตามข้อดินนี่ เดี๋ยวบนให้ดูครับ ลองดู ว่าจะจับได้ปะ โทษนะครับบนมีมือเดียวเนี่ย ลำบากอะ ลงมาแล้วไหมเอ้า ไปละชูนครับ ให้ไปไหนล่ะ ดีครับบนคิดว่าน่าจะมีอีก ปูแกะ โอ้ โอ้ปูแกะเยอะอะ ปูแกะครับ เนี่ยจะอยู่ตามข้อดินครับ นู่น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  นั่นน่ะปูแกะ นั่นครับ นั่นนั่น ฟุบฟุบอ่ะมาดูครับนั่น นั่น ถอดกินอร่อยนะครับปูนี้ ปล่อยนะ ไปละ อยู่ได้ทางในน้ำครับแล้วก็บนก้อนหินนะ นี่ครับเจออีกแล้ว นอนอยู่นี่ครับ ลองดูครับโอ้ โอ้ยไปแล้ว โอ้โหจับไม่ได้เลยครับ เร็วมากอะ โอเคครับนาดาตั้งกระถาแล้ว <laughs> นี่ไงกระถา
<laughs> มีปลาหมึกตัวเดียว
โอ้โห
ปลาก็ตกไม่ได้สิ
ได้มาตัวเดียวครับปลาหมึก
โอ้ยอิ่ม
<laughs> ทำน้ำจิ้มมาแล้วครับเดี๋ยวรอชิม
นี่ทำเลยปลาหมึกเรียบร้อย
โอ้ทำแล้ว
ใช่แล้ว ผ่าแล้ว
โอ้นาดาทำแล้วครับเรียบร้อย
ผ่าแล้วผ่าแล้ว
โอ้
ไปหามาสิเอออุ้มอุ้มสั่งออสบอกไปหามาให้ได้เลย เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนนะ
โอเค
แล้วเราก็ใส่ปุ๊บลงไปเลยเนี่ยตัด
เดี๋ยวได้ทำปลาหมึก
ตัดให้โชคลุกตกปลก ตกปลกไหมอะปะนี่ ไม่พื้นนะ เราคนเจ้าเล่
ต้มต่างตัวก็ได้เอามาตัดอ่ะ
เออใช่นะ ลืมไปนี่ใส่ใส่ใส่ นั่นโอลาลา
อืม
โอลาลา
เอาคั่วคั่วคั่ว
ไอ้นั้นเราอุ้ยสะดุ้งสะดุ้ง ปั่นก้าวตาเว้ย หนังต่างพิษแหละ
โอ้สดมากอ่ะดู
ไม่ไหวทางนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ นั่งทางผิด
เดี๋ยวปลาหมึกตกปลาด้วยลวก
ใช่ ปลาหมึกลูกกระลังมาแล้ว
ปูก็ไม่มีเลย
พอแล้วไหม
อีก
สะดุ้งสะดุ้ง ยังไม่เดือดใช่ไหม
อีกนิดหนึ่งอ่า
แล้วก็จะเรียกว่าสะดุ้งได้ยังไงอ่ะ <laughs> มีปลาหมึกนี่ด้วย
มีปลาหมึกตกปลาด้วยเอามา
นี่
ใส่เข้าไป
อันนี้ปลาหมึกกล้วยอันนั้นปลาหมึกหอม นี่ สองตัวเอาลงไป อิ่มละ พี่อุ้มเอออิ่มแหละ ข้าวก็มี ข้าวก็มีขนมจีนก็มี
ร้อยได้ทีนี้
อือหือ รู้ควันนี่มันจะหยิกก้าวตาไหม มันแบบนี้นะ
เอาเอาขึ้นแล้วครับ นั่นน่ะ
มันแดงมันมันมันอะไรนะเขาเรียก
โหเนื้อเด้งมากอะ
เออมันเด้งเด้งเด้งปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ
อันนี้ปลาหมึกห้อมครับอันนี้หมึกกล้วย หมึกกล้วย
กล้วย ปลาหมึกกล้วย
เชฟเป้าแตก
<laughs> เอาแตกไหม อย่าบ้าโยวะ อืมเอาไป เดือดแต่พี่น้องจอยกันแล้ววันนี้
สุกแล้วครับอ่ะ ดาจะตักแล้ว
อุ้ย อืมเอาบอลเนาะ
อืม
เอาไปพี่ออสกับพี่อุ้มจวดจวดไป
นี่ <laughs> เอาพี่ออสจวด นี่ครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เด้งดึงเด้งดึง
น้ำจิ้มทุบอ่ะพี่ออส
น้ำจิ้มมีไอ้ถ้วยเล็กเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
นั่นครับ
ช่วงนี้โควิดต้องแบ่ง
โอ้ย
นี่
จวดจวดเลย
นี่นี่นี่เราพาถ้วยน้ำจิ้มมาด้วย
อืม
ช่วงนี้โควิดถึงแม้ว่าเราจะกินด้วยกันแต่เราก็ห่างกัน
<laughs> อะไร
ห่างกันรักปัก
ต่างกันซักผ้าไง
ห่างกันสักผ้า
เอาพี่อุ้มจวดจวด
พอไม่ถ้วยเดียวสองคน
พอพอพอ
เร็วพี่อุ้ม พี่ออดจวดเร็วพี่ออด
พอหมดแล้วค่อยตักนะ
จวดจวดเร็ว
หมดแล้วค่อยตัก อืม น้ำน้ำยาใหญ่
เอาพี่อุ้มนั่นปลาหมึกนี่สดๆเลย
โอ้ยพี่อุ้ม
นอนหนาพี่อุ้มโอ้ย
อืมโอ้ย
เนื้อเด้งเลยนะนั่น
ไม่รู้อะไร
น้ำจิ้มหอมมากเลย
อืม
อย่าถ่ายหน้าพี่นะ
ครับ
เออ
เอาจวด
คนสวยก็หวงอย่างนี้แหละ
อือหือ
อือหือ
กรอบมากเลย
อืม เดี๋ยวมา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 กินดูดิ
อ่ะ
กรอบมากเลย
จักคำ
กรอบใช่ไหม
อืม
ไขมันขึ้นตาเหรอ
กรอบกรุบเหรอ
กรุบมากเลย
ไหมอ่ะ ใช่เหรอ
กรอบกรุบ
อืม
มันใช่เหรอ
จริง
ลองเลยดิมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้า
จ้าจ้า อืมอืม
กรอบไหม
กรอบ
อืมฝีมือนาดาเอง
อืม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
อร่อย
อืม
เนี่ย
อืม กินแบบธรรมชาติอะนะ
อร่อยเลย อืม
อืม
กรอบนะ
อืมกรอบจริง
กรุบเลย
อืมอะไร
นี่ครับพี่ออสซื้อมาหมาลา นี่นาดาชอบอ่ะ
มาล่ามาล่า
หมาล่า
แล้วก็หมดไปแล้วไส้กรอก
ไส้กรอกนี่ครับมีขนมด้วยอ่ะ
น้ำปลากันนู่นน้ำปลา
อืมพี่อุ้ม นี่ครับปล่อยหนังลม ตอกตอก เอาไปกินน้ำจิ้ม
มองไม่เห็นเอาไฟออกไปตรงอื่น
อืม นี่ นี่ก็กินได้รุดออกเลย
อื ม
ไปจวดไปจวด มีน้ำเค็มไหม ล้างน้ำเค็มนิดนึง
เนี่ยนะเนี่ย ไม่ใช่น้ำเค็มนะน้ำจืด
โอ้โหตัวใหญ่อยู่
ในถังเมื่อกี้น้ำจืดน้ำล้างปลาหมึก
พี่ดารู้ยังพี่มาร์ครถล้มอีกแล้วอ่ะ
แล้วมาเลย
วันที่แล้ววะเมื่อวาน
นี่ครับ ไปไปจวดกับพี่อุ้ม
อืม
นี่ครับหอยนางรม นี่ จวดจวด อืม
โอ้
มามามาครับกินอืม อืม
บรรยากาศ
อืมกรอบมากอ่ะ
อือหือ โอลาล่า ก็
อีโอ้โห เด้งมากนะ
อะไรแดง
ปลาหมึกไง
อ๋อ
มันกรอบไหม
เนี่ยกรอบ
กรอบมาก
กรอบเด้ง
โอ้โห
อื มสดนะ อืม อืม
อืม อ่ะ
กินข้าวด้วยครับ
อืม
ใส่น้ำจิ้มไป
จัดจ้า
กินกับมือนะ
ตาหนังได้จริงไง
เปิบเลยเปิบ
เปิดมือเปิดมือ
เปิบ
นี่
อือหือ
อืม
อือหือ
อืม อืม รสจริง อร่อย
อร่อยข้าว นี่
ก็มะม่วงกับปลาร้า
มะม่วงกับปลา <laughs> ครบ
โอเค
เพลงนี้แหละวันค่อยเดินมา
ใช่ไหมร้องเพลงใช่ไหม นี่นี่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ จะเอาเค้กเซอร์ไพรส์บอลแต่ว่าเป็นเค้กไอติม ตอนนี้บอลบอลตกปลาได้ด้วย <laughs> บอลเกิดมาตกปลา
โอเคไหม
อ๋อร้องเลยร้องเลย ได้ปลาเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday มาเป่าเทียนก่อน
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
เดี๋ยวเปิด ไฟกัน
Happy birthday
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตบมือพี่ออนตบมือเย
ขอบคุณ ครับ เป่าได้ยังไง ขอบคุณค้รับ
เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์เราไม่มีเค้กแต่ว่าเรามีไอศครีม
พี่อุ้มซื้อไว้เหรอ
แต่ว่ามันเป็นน้ำแต่ว่ามันเป็นน้ำหมดแล้วนะ
เค้กไอศครีมรอจะเป็นน้ำเลยนี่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  ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยเค้กดูหน่อย
โอ้ยพี่อุ้มซื้อให้ครับนี่
เค้กเป็นน้ำหมดแล
เอาเปิดดิออสออสเปิดดิ
เปิด้เปิดหน่อย
ว
มองเห็นไหม
เพราะว่าเราไปอุ้มไปหาเค้กนั้นไม่มีนะอุ้มก็เลย
ขยับขึ้นไปอีก
อืม
เออ
ซื้อนี่มา นี่
พี่ดาพี่ดาพี่ดาซื้อ
ว้าว
หาไหนไม่ได้หาเซเว่น
อืม
พี่ดาซื้ออุ้มจ่ายตังครับใครซื้อครับ
อืม
นั่น
อ่ะบอล
เอาให้ให้ให้
อ่ะ
เอาเอาคนเดียวเลยเอาคนเดียว
ไอ้ผู้ใหญ่เหรอ
ให้คนใหญ่กิน
เลย
ผู้ใหญ่ใคร
ให้พี่ดากินให้นาดากินอ่ะ
ใครคือผู้ใหญ่
นาดากิน
เออ มาฉันกินก่อนก็ได้
เรามีช้อนอยู่นะพูดถึงอ่ะ
กิน
เออเอาช้อนมาหรือเปล่ามา
เอาเอาคนละช้อนนะตักตักตัก
โอ้มีมีถ้วยใส่น้ำจิ้มหมดแล้ว
นี่มีช้อน
นู่นเอาถ้วยนู้นมา ถ้วยนั้นมา อุ้มเอาถ้วยนั้นมามาแบ่ง อ่าเอามา นั่นไงเอาช้อนใหญ่ก็ได้คนละคนละที เอาช้อนใหญ่มาตักไหมอ่ะ เอาช้อนใหญ่ไหมพี่ก่อนมา โอเค อันนี้อ๋อถือ ถือค่ะถือก่อนนะคะโอเคค่ะ เรามีการแบ่งกันเพราะว่าเพื่อเป็นสิริมงคล
พี่ดาหนูเอาแค่ชิมอย่างเดียวนะ
ไม่ได้หรอกอุ้ม
พอแล้ว
เอาให้อิ่มเลยเอาแล้ว
พอแล้วชิม
อืม
พอ
อ่ะอุ้มเอาในนี้
โอเค
มันคืออะไรไอติมเหรอ
ไอติม
ไม่รู้สิ
ไอติมอ่ะ
ที่แฟมิลี่มาร์ทไม่มีไงเค้กอ่ะ
อื
อ๋อ
ม ไม่เคยกินเค้กที่ไหนอร่อยอย่างนี้เลย
อืมอร่อยจิ
อื ม
อร่อยจิ
โอเค
<laughs> ได้ปลาด้วยนะเนี่ยเอ็นยัง หนึ่งตัวเนี่ย
อืม ได้ปลาพอดีเลยนะ
ไหนแล้ววะ ได้ปลาพอดีเนี่ยปลาตัวหนึ่ง
พ่อโดนโทรมา
โอ้โหเดี๋ยวเผาเผาเกลือครับ นี่ นี่ครับปลา
ตั้งว่ามันตายแล้วนะพี่น้องนะไม่ใช่ว่าเอามาใส่มันยังไม่ตายนะมันตายแล้วเมื่อกี้
ใส่เกลือเข้าไปครับได้มาตัวเดียวเนี่ยครับก่อนกลับบ้านอ่ะ
ที่ทำพลื้อมันนาผ่าข้าวมาแล้วไม่มีได้กิน
อ่า ทำน้ำจิ้มมาแล้วด้วย มกเกลือครับ นี่ครับดูสิครับกายจะสุกแล้ว โอ้ตัวหนึ่ง น่ากินมาก
เอาเอาเอาไปคั่วใหม่ไหม
ยังไงก็ได้
ไม่แห้งเลยอ่ะ
นี่ครับเตรียมตัวกลับบ้านแล้วพออะไรครับน้ำ จะถึงเราเลยเนี่ยน้ำ เตรียมตัวเตรียมตัว
น้ำจะถึงเราเราจะถึงน้ำ
นี่ครับสุกแล้วมา กินครับก่อนกลับ โอ้ร้อนนะนี่พี่อุ้ม ถูกไหม ขอช้อนก่อนนี่ช้อนพี่อุ้มไหม
เอาเลย
งัดงัดงัด งัดปลามา นี่ เอากินพี่ออส
อือหืออะไรเนี่ย
อืม อืม
ขี้เถ้า
อืม
มาจากที่ไหน
อ๋อ
โอ้โหเนื้อหวานมาก
น้ำมันขึ้นมาแล้วไง
เหรอ
เออ
เนื้อหวานเนื้อหวานเอา
น้ำเค็มมันขึ้นมาแล้วมันก็มา
พี่ออสเอา ปลาหมึก
และปลาล่ะไหนไหน
อ่ะ
เดี๋ยวนะดาลองเก็บนะ
ร่อยหมากอะ
ไอ้ได้ร้อยปลา
เนื้อมันอะ
อ๋อปลานั่นละ
อืม
นี่อ่ะ
น่ะตีห้างมันอะ อืม
เดี๋ยวนะ อุ้ยร้อนไปเนาะอ๋อพี่ขอช้อนหน่อย
เอาดิ
ช้อนใครอ่ะ
ช้อนพี่อุ้ม
โอ้ยร้อน กินนิดเดียวพออืม
อืม
อืม
เอาพี่อุ้มชิมดิ ปลา
ไปแล้วไปแล้ว เอาทีนี้แล้วขาลอยน้ำเอาขาไม่ได้ดิ
สุกไหม สุกแล้ว
สุกเลยสุกแล้วเนี่ย
ลอยนะ
ไม่มีเลือดเลย มันจะออกเค็มๆหน่อยเพราะว่าได้เกลือ อืมพี่อุ้ม
จะจวด
อืมอร่อยอืมอร่อย
แซ่บ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลี้ยงปลาให้อ่ะ
อ่ะ
พอแล้ว อุ้ยกระเป๋าบอลเปียก
อุ้ย
เอา
เก็บมาเก็บมา
เอาเลยบอล
ให้บอลเหรอ
อืม
โห
อ่ะบอลใช้มือเลยนะ
เอาเลย
อะไรไม่ว่านี่กระเป๋าเปียกนี่
อุ้ยบอลแบบน้ำจิ้มนะ โอเคครับอีกคำหนึ่งมาก่อนกลับมามามา
พี่ออสอ่ะ
มาครับโอ้โห
โอ้โห
อืม
โอ้หลานล่า
ร่อยมาก
มาพี่กองไงอ่ะ
บูด
เอาพี่ออสพี่ออสเอา จวดจวด ให้พี่ออสจวด